ครับ สวัสดีครับ ธนยศจันทมลิครับ ก็เป็นเกษตรกรนะ แล้วก็เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้ก็นะมาทำอาชีพเกษตรกร แล้วก็มาทำเมลอนเป็นหลักเป็นพืชหลัก แล้วก็มีปลูกผสมผสานนะอยู่ในโรงเรือน แล้วก็ทำพืชผสมผสานอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็มาทำกิจกรรม เกี่ยวกับชุมชนนะก็มี การใช้วิถีเกษตรนะเชื่อมโยงกับชุมชนนะ พื้นเดิมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะครับมาอยู่กับลูกนะครับที่นี่นะเพราะว่าเป็นเขย ของอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ แล้วก็มา ทำเกษตรกรแล้วก็มา ได้เกิดไอเดีย มา ตั้งฟาร์มเมลอนนะที่นี่ จนประสบความสำเร็จนะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน แล้วก็มีการต่อยอดแปรรูปนะ เป็นผลผลิตหลายตัวทั้งไอศครีม ทั้งพุดดิ้ง ทั้งคัสตาร์ด หรือว่าจะเป็น ไอศครีมเมลอน ไอศครีมมัลเบอรี่นะครับ แล้วก็ยังมีมะเขือเทศนะแล้วก็ผักต่างๆ โดยใช้กิจกรรมของเราเนี่ยเชื่อมโยงกับสมาชิกในชุมชนนะครับส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมเชื่อมโยงกับสมาชิกในชุมชนจนร้อยเรียงกันเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนของ ตำบลช้างขวานะฮะในนามท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีชุมชนตำบลช้างขวาด้วยนะครับ ที่นี่ก็เราใช้ในนามของ Farm DeeMak นะครับ ก็เกิดจากไอเดีย ในการตั้งชื่อฟาร์มก็มีพล็อตเรื่องมาจาก ลูกนะ มีลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะก็ใช้ชื่อลูกชายลูกสาวมาเป็น ชื่อฟาร์มนะลูกชายก็จะชื่อดากอน ลูกสาวชื่อ โมเลกุลก็ใช้ชื่อย่อ แล้วก็มาแปลงเอาจาก DM ก็เรามองว่าถ้าเราพ้องเสียงกับฟาร์มแล้วใช้เป็น Farm DeeMak เนี่ยมันจะฟังลื่นหูก็เลยชอบกันแล้วก็เลยได้เกิดเป็นไอเดียของ Farm DeeMak ขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามสรรสร้างนะสิ่งต่างๆ ให้เกิดในมิติของเรานะแล้วก็เชื่อมโยงกับชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
สวัสดีค่ะ ในนามของ Farm DeeMak ค่ะ คุณแม่แล้วก็น้องโมกุลมาเก็บมะเขือเทศกันในแปลงกันนะคะมะเขือเทศมันมีหลายรุ่นนะคะ เราจะเก็บมันจะมีพันธุ์สีส้มกับสีแดงมะเขือเทศเราจะเก็บเฉพาะสีที่มันสีส้มจัดนะคะ มันจะมีทั้งเริ่มเหลืองเริ่มส้ม เราจะเก็บตรงที่มันสีเริ่มสีส้มจัดนะคะ อันนี้กำลังติดดอกติดลูกนะคะ มันจะมีหลายรุ่น ในหนึ่งต้น ค่ะ อันนี้คือแปลงมัลเบอรี่นะคะ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นเอาไปผลิตไอศครีมนะคะ ลูกค้ามานี่คือสามารถเก็บกินได้เลย ไอศครีมเมลอนนะคะ ส่วนประกอบสำคัญก็คือเนื้อเมลอน เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถุงซิป เพื่อที่จะเอาไปที่โรงงานทำไอติม เราจะเอาไปเข้าเครื่องทำไอติมนะคะ นี่คือ ที่เราจะเอาไปที่โรงงาน เข้าเครื่องทำไอศครีมนะคะ มีเนื้อเมลอน กลิ่นเมลอน แล้วก็ที่โรงงานเขาจะเตรียมให้เราก็คือน้ำกะทิสดค่ะ พร้อมน้ำเชื่อม ออกมาเป็นไอศครีม เราก็ไปรับมาเพื่อที่จะจำหน่ายให้ลูกค้า
ก็ต้องขอขอบคุณพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ได้ให้โอกาส Farm DeeMak แล้วก็ผมนะแล้วก็ครอบครัวนะครับได้มีโอกาส เข้าร่วมโครงการของ KBO ของจังหวัดนะครับเราก็จะใช้ประโยชน์จากจุดนี้นะครับที่มอบให้เรานะสรรสร้างโอกาส ให้ดีที่สุดแล้วก็จะส่งมอบส่งต่อให้กับชุมชนของเราให้เกิดความเข้มแข็งให้มีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะให้คงคู่ นะคุ้มค่ากับที่พัฒนาชุมชนได้มอบโอกาสให้เราครับขอบคุณครับ